ผู้หญิงปากดีนะคะ เขาจะพูด4สิ่งนี้ค่ะ ซึ่ง4สิ่งนี้ทำให้ผู้หญิงเนาะมีเสน่ห์มากๆนะคะ เวลาเขาได้สนทนากับใครเนี่ยจะเป็นที่รักจะเป็นที่เมตตาของผู้ที่ได้คุยด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆ4สิ่งนี้เป็นเสน่ห์มัดใจคนรอบข้างได้เลยนะคะ แม้กระทั่งแฟนของเราเองก็เหมือนกันนะคะอันแรกนะคะ ผู้หญิงที่ปากดีเขาจะพูดชื่นชมนะคะ เขาจะไม่พูดเป็นไง ให้ร้ายหรือว่าพูดแบบทำให้เสียกำลังใจ แต่เขาจะชื่นชมค่ะ เขาจะพยายามหาจุดดีของคนที่เขาคุยด้วยจนเจอนะคะบางทีเนี่ยเราเจอกันแบบว่าไปทานอาหารด้วยกันไปทานกาแฟด้วยกันอะไรเงี้ย แทนที่เขาจะทักทายนะคะ ในรูปแบบที่แบบว่าทำให้เสียกำลังใจอ่ะนึกออกปะเขาจะหาข้อดีของคนคนนั้นขึ้นมาชมแทนนะคะครูยกตัวอย่างให้ อันเนี้ยหลายคนมักจะพลาดนะคะ ก็คือเวลาเราเจอเพื่อนๆของเรานะคะ หรือว่า นัดใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สมมุติที่ร้านกาแฟอะแวบแรกนะคะ บางทีเราไปทักอะไรเขา เป็นไงธุรกิจได้ข่าวว่า มีปัญหาหรออะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครอยากจะได้ยินนะคะ หรือว่าไปทักเขาบอกว่า อุ๊ยดูท่าทาง เหมือนกับ อะไรอะโทรมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาจะรู้สึกไงคะ ไม่ค่อยสบายใจที่จะคุยกับเราเท่าไหร่ หรือไปทักในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เขาไม่อยากให้พูดถึงอะเราก็ถามอยู่นั่นน่ะไปถามเรื่องแฟนเก่าเขาบ้างไปถามเรื่องไปขุดคุยในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากคุยอะไรแบบนี้ อันนี้เราหมดเสน่ห์ แต่วิธีการจริงๆเราควรจะหาข้อดีของเขานะคะ ขึ้นมาพูดขึ้นมาคุยเลย อาจจะแบบ บอกว่าดูท่าทางสดชื่นขึ้นนะ ช่วงนี้ไปทำอะไรมาโน่นนี่นั่นนะคะ หรือว่าโอ๊ยวันนี้แต่งตัวดูดีจังอะไรแบบนี้ค่ะ มันทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้น นี่คือคนที่ปากดีนะคะ มักจะชื่นชมคนอื่นเป็นประจำนั่นเองเนาะต่อมาข้อที่2นะคะ ผู้หญิงปากดีเขาจะขอบคุณจนเป็นนิสัยเลยค่ะ แม้ว่าใครจะทำเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เขาเนาะ เขาก็จะเห็นเป็นเหมือนกับสิ่งที่จะต้องแสดงความมีน้ำอกน้ำใจออกไปอ่ะ ขอบคุณนะคะ ได้ทุกสิ่งอย่างที่มีผู้อื่นทำเพื่อเรา ไม่ว่าจะเป็นการช่วยหยิบของช่วยยกน้ำให้ เอาน้ำมาให้ทาน หรือว่าช่วยเก็บของ ช่วยเปิดประตูรถ ช่วยเปิดประตูรั้ว ช่วยเลื่อนเก้าอี้ให้อะไรเงี้ย คือทุกอย่างที่คนอื่นเขาบริการเรา เราถือว่าสิ่งนั้นคือน้ำใจนะคะ ก็ต้องพูดขอบคุณนะคะ ให้มันเป็นความเคยชินจนเป็นเรื่องปกติ คุณจะบอกให้นะ คนที่ขอบคุณเก่งนะคะ เรามักจะได้ใจคนอื่นไปครองในแบบฉบับที่เรานึกไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะคะต่อมาข้อที่3นะคะ ผู้หญิงที่ปากดีนะคะ เขา มักจะพูดจาให้กำลังใจ เนาะ ไม่ใช่ทำให้เสียกำลังใจ เราสังเกตไหมเวลาเราไปนั่งคุยกับใคร เราจะรู้สึกเราคุยด้วยเรารู้สึกเสียกำลังใจไปเรื่อยๆ เรารู้สึกหมดแรงไปเรื่อยๆ เรารู้สึกห่อเหี่ยวไปเรื่อยๆ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเขาไม่เอาคำพูดที่มันเพิ่มกำลังใจมาให้เรานะคะ มีแต่จะทำให้เรา เสียความรู้สึกหรือว่า ทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากมาเจอแล้วไม่อยากมาคุยแล้วนี่คือการไม่ให้กำลังใจนะคะคนที่เรารู้สึกว่าเขาให้กำลังใจเราคือเขาจะไม่ตัดสิน ใช่ไหม ไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะคือเขาจะไม่ตัดสินแต่เขาจะให้เป็นความรู้ให้เป็นแง่คิดให้เป็นแรงผลักดันนะคะให้เป็นกำลังใจกับเราแทนที่จะแบบว่ามาตำหนิว่าเราผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ไม่ใช่เลยแต่เขาจะพูดให้เราได้คิดเองข้อที่4ค่ะผู้หญิงปากดีนะคะเขาจะมีจังหวะจะโคนในการพูดนะคะคือจะไม่พูดแทรก รู้ว่าจังหวะไหนควรจะเงียบรู้ว่าจังหวะไหนควรจะพูดรู้ว่าจังหวะไหนควรจะแบบ ฟังอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะคือบางทีเนี่ยเวลาเราแสดงความคิดเห็นที่มันเกินไปหรือมันเกินควรนะคะมันกลายเป็นว่ามันเป็นข้อมูลขยะมากเกินไปสำหรับอีกฝ่ายหนึ่งหรือบางทีอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้ต้องการคำแนะนำก็เป็นไปได้นะคะบางคนเนี่ยเขามานั่งคุยกับเราเนี่ยเพื่อต้องการระบายนะไม่ได้ต้องการความคิดเห็นอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงที่ปากดีเนี่ยเขาจะรู้นะคะว่าอ๋อจังหวะนี้ก็คือฉันต้องทำหน้าที่รับบทบาทของการฟังนะคะ ไม่พูดแทรกไม่ไปพูดอะไรที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องเสียความรู้สึกนี่คือคนที่อยู่เป็นโอเคปะ อ่ะนะคะ ทั้งหมดนี้นะเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ปากดีนะคะใครที่ฟังไม่ทันก็สามารถย้อนไปฟังข้างต้นได้นะคะแล้วก็ครูเกรซมีอีบุ๊กอันหนึ่งนะคะที่อยากจะให้พวกเราเนี่ยนะมาเอาความรู้กันนะคะเป็นอีบุ๊กเกี่ยวกับคำชมค่ะคุณรู้ไหมว่า สิ่งที่มนุษย์โหยหามากที่สุดนะคะที่เขาอยากจะได้ยินน่ะมีอยู่2อย่างนะคะอย่างแรกเลยนะคือชื่อนะคะใครที่โดนเรียกชื่อหรือมีคนเอ่ยชื่อถึงเราเราจะรู้สึกดีใจถูกไหมคุณลองสังเกตสิเวลา มีคนที่ คุณไปดูเขาไลฟ์สดอะแล้วเวลาคุณพิมพ์อะไรไปแล้วเขาอ่านชื่อคุณดีใจไหมดีใจใช่ไหมคะเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยเขาให้ความสำคัญกับเราเห็นไหมนี่คือจิตวิทยาของมนุษย์นะคะอ่ะอันที่สองที่มนุษย์อยากจะได้ยินมากๆคือคำชื่นชมค่ะเพราะอะไรเอ่ย มนุษย์อยากจะได้รับการยอมรับนะคะเป็นธรรมชาติเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำชื่นชมคือสิ่งที่เราต้องให้นะคะกับผู้อื่นอยู่เสมอคุณจะเป็นที่ครองใจแล้วก็มัดใจคนแล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวอีบุ๊กอันนี้นะคะครูเกรซรวบรวมไว้ให้พวกเรามากกว่า100ประโยคในการชมคนนะคะจริงๆคุณสามารถนำไปใช้ได้กับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเพื่อนนะคะ ลูกน้องเจ้านายนะคะหรือว่าคนรักหรือว่าญาติที่คุณต้องการมัดใจเขาเนี่ยเราสามารถใช้รูปแบบประโยคเหล่านี้ได้หมดเลยเวลาเราชมใครเนี่ยค่ะเราต้องชมให้ครบในทุกๆด้านของชีวิตเขานะคะมนุษย์เนี่ยจะมีความต้องการในชีวิตหลายด้านมากคุณต้องเอาคำชมเนี่ยค่ะไปเติมเต็มจุดต่างๆเหล่านั้นที่เขารู้สึกเขาขาดหายเข้าใจใช่ไหม มนุษย์เนี่ย คุณคิดว่าวันๆเนี่ยมีใครชมเขาปะ แทบจะไม่มีหรือหาไม่ได้เลย บางคนทั้งชีวิตเนี้ยไม่มีใครชมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราล้วนแล้วแต่โหยหาการยอมรับนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้สิ่งนี้กับคนเนาะยิ่งเป็นคนที่คุณต้องการเอาชนะใจเขาด้วยเนี่ย คุณจงป้อนสิ่งนี้นะคะ ไปให้เขาเยอะๆ คุณจะเป็นที่รักของเขามากๆ โดยเฉพาะแฟนของเราเองนะคะ เป็นสิ่งที่ครูว่า เขาอยากได้นะคะ จากเราอยู่แล้วแหละ แล้วยิ่งเป็นคนที่เขารักด้วยเนี่ย มันจะยิ่ง มีความสุขมากยิ่งขึ้นไปอีกอ่ะอีบุ๊กอันนี้นะคะ ราคาเต็ม 1,900 นะคะ ใครที่อยากจะรับโปรเนาะก็มารับได้เลยนะคะ ติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางนี้ รับโปรครูเกรซไปเพียง 890 บาทนะคะ เดี๋ยวจะมีไฟล์ส่งให้เป็นไฟล์ PDF นะโอเคนะคะ ไปรับอีบุ๊กกันได้เลยค่ะ